ระหว่างล้างไตด้วยเครื่องกับล้างไตทางหน้าท้องอันไหนดีกว่ากันอ่ะเราลองมาทายกันที่ว่าคุณว่าล้างไตทางเครื่องหรือล้างไตทางหน้าท้องอะไรดีกว่ากันการล้างไตด้วยเครื่องต้องเดินทางไปที่โรงพยาบาลต้องเตรียมเส้นฟอกไตที่แขนเพื่อที่จะล้างไตทางหน้าท้องประมาณสี่ชั่วโมงต่อหนึ่งวันบางคนอาทิตย์ละหนึ่งครั้งขึ้นอยู่กับสภาวะของโรคไตแต่ละคนส่วนการล้างไตทางหน้าท้องนั้นเขาจะปล่อยน้ำเขาจะปล่อยน้ำอย่างนี้เข้าไปสู่ช่องท้องแล้วก็กักไว้ประมาณสี่ชั่วโมงแล้วก็ปล่อยออกอีกสี่ชั่วโมงก็มาห้อยนะคะทุกสี่ชั่วโมงก็มากักน้ำกักน้ำเพื่อที่จะทำให้ร่างกายสะอาดหรือเอาสารพิษออกทางหน้าท้องเรียก peritoneal dialysis ถามว่าอะไรดีกว่ากันขึ้นอยู่กับสภาพของผู้ป่วยถ้าผู้ป่วยไม่มีแผลผ่าตัดหน้าท้องไม่มีพังผืดหรือไม่มี scar มีโอกาสใช้เครื่อง peritoneal dialysis ได้แต่คนที่ผ่าตัดเช่นผ่าตัดไส้ติ่งผ่าตัดช่องท้องอันเนี้ยมันมีพังผืดเยอะมันก็ไม่สามารถที่จะล้างไตทางหน้าท้องได้ก็ต้องไปล้างไตที่เครื่องแต่ทั้งสองอย่างนี้ถามว่าอะไรดีกว่ากันไม่มีอะไรดีไปกว่าไตจริงๆค่ะเพราะสองอย่างนี้มีคุณภาพในการเป็นเนื้อไตแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองที่เหลืออีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำงานไม่มีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นเป็นแค่พยุงแค่ส่วนหนึ่งของเนื้อไตแต่ละคนแตกต่างกันเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์บอกได้เลยล้างทั้งสองอย่างสู้เนื้อไตปกติไม่ได้ความหวังของคนไข้อย่าเป็นไตเลยนะบำรุงฟื้นฟูไตให้ดีขึ้นและให้อยู่กับเราจนวาระสุดท้ายของชีวิตไม่มีอะไรดีไปกว่าไตจริงๆค่ะแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นถ้าเลือกเอาสองอย่างอะไรดีกว่ากันอาจารย์บอกได้เลยขึ้นอยู่กับเหตุและปัจจัยของแต่ละคนว่าพร้อมขนาดไหนจะเที่ยวจากบ้านไปโรงพยาบาลและไปนั่งสี่ชั่วโมงแล้วก็กลับมีใครไปรับไปส่งไหมความสามารถของคนไข้ดีไหมหรืออยู่ที่บ้านน่ะที่จะล้างไตทางหน้าท้องน่ะมีสัดส่วนที่พอจะช่วยเหลือตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนแต่ละปัญหามันก็แตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์บอกได้เลยไม่มีอะไรดีไปกว่าไตตัวเองค่ะ